สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับเชอร์อีกแล้วนะคะ ตบมือเสียงดังไปปะก็คือว่าวันไม่ใช่วันนี้ วันนี้อ่ะเพิ่งจะมีฤกษ์งามยามดีว่าง เอ่อวันแบบ perfect day นะคะ คือวันนี้เชอร์ออกไปทำธุระข้างนอกมา แล้วก็เข้าไปในเมืองมา วันนี้ร้อนมากทุกคนมากแบบมากมากมากคือไม่อยากจะคิดเลยว่าขนาดอยู่นิวยอร์กหน้าซัมเมอร์ร้อนขนาดเนี้ยไทยจะเป็นยังไง คือแบบสุกไปแล้ว เออ วันนี้นะคะก็เลยมีน้องตัวหนึ่ง ซึ่งเชอร์ไปหิ้วมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว ก็คือมีพี่ที่รู้จักเขาปล่อยกันในราคาที่แบบ ค่อนข้างดีงาม เออ แล้วก็เป็นตัวที่เรารู้สึกว่า เออ น่าเก็บ คลิปนี้เชอร์รู้สึกว่าเชอร์อาจจะเอามาลงก่อนคลิปอื่นนะคะ หมายถึงว่าวันนี้ถ่ายปุ๊บอาจจะตัดลงปั๊บ ส่วนคลิปอื่นที่ดองไว้อยู่ก็ให้มันดองต่อไปก่อนนะคะ ทุกคนคือแบบตอนนี้เชอร์เอ่อเริ่มแบบเล่นเกมนิดๆหน่อยๆก็เลยอยากจะแบบถ่ายเกมด้วย cast เกมด้วยอาจจะไม่ได้แบบไลฟ์ขนาดนั้น แต่ว่าเป็นแบบว่าถ่ายแล้วก็ตัดต่อแล้วก็เอามาลงด้วยอะไรเงี้ยเออคือซึ่งเชอร์อยากให้เรามีไลฟ์สไตล์มากขึ้น หมายถึงว่า YouTube เชอร์ก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้น คนดูก็จะได้ไม่เบื่อไม่ซ้ำไม่จำเจ แบบมีอย่างอื่นดูบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเป็นในรูปแบบนั้นนะคะสำหรับวันนี้ทุกคนจริงๆแล้วเชอร์มีของเพิ่งมาส่งหนึ่งกล่องสองกล่องไอ้กล่องนี้ก็มาส่งสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดน้องมอลลี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอ่ยใช่นะคะ น้องคือ Mega Space Molly สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Gary Baseman นะคะ น้องคือตัวที่เชอร์กดแล้วแต่ไม่ได้ทุกคนกดไปกรีดไปอ้ายอ้ายอ้าย พยายามแล้ว เออ แต่ว่ารู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นตัวที่น่าเก็บ เอาจริงๆมันมันมีความเท่ มันมีกิมมิคของมันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ ก็อยากได้ แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันหาไม่ได้จริงๆอะทุกคน เชอก็ไม่ได้อยากไปซื้อ resale แพงๆ หรือว่าอะไรอย่างนั้น แต่ว่าอันเนี้ยคือมีพี่ที่รู้จักเขาปล่อยมาในราคาค่อนข้างดีงาม ก็เลยจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะตื่นเต้นนะ เอาดีทุกคน คือจริงๆแล้วเชอไม่ค่อยรู้เรื่องเอ่องานของของเขาเลย เออ แต่ว่ามาเห็นน้องมอลลี่ตัวเนี้ย แล้วแบบมันค่อนข้าง เฮ้ย น่ารักดี เออ ก็เลยสักตัวหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆจะเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองของเชอนะทุกคน แต่ว่าตัวที่แล้ว ที่ยังไม่ได้ลงคลิปอะ ที่ยังไม่ได้ตัดคลิปอะ ตัวนั้นอะสารภาพวันนี้เลยว่าขายไปแล้ว แต่ว่าเชออาจจะตัดคลิปเสร็จแล้วก็เอามาลงให้ดูย้อนหลังหรือว่าอะไรก็ค่อยว่ากันเนาะสำหรับวันนี้ก็ตัวนี้ก่อนเนาะ แล้วก็จริงๆมีถ่ายคลิป เอ่อ แก้บางตัวไปด้วยอะไรด้วย แล้วก็นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ตัดแล้วก็ไม่ได้เอาลง มา ขอใช้สมาธิในการกรีดนิดนึงนะคะ แล้วก็ทุกคนน่าจะได้ยินว่าแอร์ห้องของเชอร์นั้นค่อนข้างเบาลงไปอย่างมาก แน่นอนค่ะ เราเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้ว ปรบมือ ทุกคนคือแอร์เก่ามันพัง นั่นแหละ แล้วก็มันไม่เย็น เพราะว่าน้ำแอร์มันหยุด แล้วมันเป็นแอร์แบบ แอร์ เขาเรียกว่าแอร์อะไรนะ แอร์หน้าต่างอะที่นิวยอร์กเขาใช้กันซะส่วนใหญ่ เออ นั่นแหละ มันเป็นแอร์นั้น ก็เลยเปลี่ยนแล้ว ซื้อเปลี่ยนเลย มา คือเราจะ unbox ยังไงให้ทุกคนเห็นด้วย คือตอนนี้เชอร์ไม่มีที่ตั้งกล้องประเด็น อาจจะเหยียบไปหน่อยนึงได้ไหม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ น่าจะเห็นกันอยู่ไกลๆ แล้วก็มีการ์ดนะคะ เราจะมาแกะการ์ดกันก่อนเลยปะ เชอร์อ่านเจอมาว่าตัวเนี้ยเป็นตัว limited edition ซึ่งมันต้องบอกปะว่าเลขตัวที่เท่าไหร่ หรือว่ามันไม่ได้ limited ขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เรามาแกะการ์ดกันก่อน อู้ นี่นะคะ ในซองก็จะมีเหมือนคู่มือน้องมาให้นะ ว่าเราสามารถขยับหมวกข้างบน ขยับแขนได้ แล้วก็มีปืน แค่นี้เลย แล้วก็มี after service ที่แบบเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยอะทุกคน แล้วก็นั่นแหละ ช่างมันเถอะ นี่นะคะ การ์ดของน้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แค่นี้เลยนะทุกคน แค่บอกว่าเป็นตัวนี้ เออ มันไม่ได้เหมือนกับที่ชอบเปิดตัวที่แล้วอะ ที่ยังไม่ได้เอาคลิป ที่ยังไม่ได้ตัดคลิป เออ ตัวที่แล้วมันจะบอกนะว่าเป็นใครใน ในแบบในอะไร แต่ว่าอันนี้เขาก็บอกเลย เพราะว่าทุกตัวมันเหมือนกันเนาะ มันไม่ได้แบบเป็นตัวแยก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  ชอบหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นตัวสุ่มสี่ร้อยเปอร์ เออ อะไรประมาณนั้น เออ จุ๊บ มา หน้าน้องอยู่ไหน หน้าน้องอยู่ตรงนี้ เจน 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 ชึบ โห โห หน้าน้องอยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวนะทุกคน เชอร์ขอ เอากล่องวางดีๆก่อน อ๋อ มันต้องมีสกอตเทปนั่นไง จริงๆ เชอร์ก็อยากเก็บหลายตัวอยู่นะ ในตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ว่าบางตัวราคามันก็ไปแล้ว บางตัวกดไม่ได้ บางตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเชอร์ก็เลยไม่ได้ซีเรียส หมายถึงว่าเอาตามที่เราสามารถดีกว่า ไม่อยากเครียดขนาดนั้นด้วย อ้าว สกอตเทปปืนติด ก็คือว่าเก็บได้ก็เก็บ เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนะ แกะปืนก่อนไหม แกะปืนก่อน อัน ว้าย อันนี้วางก่อน แกะปืนน้องก่อน ยังไม่ให้ดูตัว ลีลาปะ นี่ ปืนเขานะคะ ก็จะเป็นแดงดำ แล้วก็ข้างหลังเป็นสีเหลืองนะ อันนิดเดียวเอง แบบนี้ ไม่ค่อยมีกิมมิกอะไรนะ เป็นสีธรรมดาเฉยๆ แค่นั้น มาดูตัวกันดีกว่า ตุนตุนตุน ฮึบ แล้วก็หลังจากที่เชอหยิบตัวมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน ก็คือมีแต่กันชื้นนะคะ อุ้ย ต้องแกะสกอตเทปก่อน แล้วน้องตัวเนี้ยเขามีเขาไงทุกคน เขาก็ เชอคิดว่าเขาน่าจะพิเศษกว่าตัวอื่นตรงนี้แหละ หมายถึงว่ากิมมิคแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ มา ชุบ อู้ ออกมาแล้วนะคะ นี่ น้องเขามีเขาแหลมๆ ทุกคนรายละเอียดสีแบบดีเทลเขาดีมากเลย คือรองเท้าเขาอะเป็นไล่สีนะ แล้วก็กางเกงสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะแขนกัน แขนเขาก็จะเป็นถุงมือ สีครีมครีมนะ ไม่ได้เหลืองจ๋าขนาดนี้ แต่ว่าครีมครีมขาวๆ ไม่ได้ขาวมาก สีครีม แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง นี่ ก็คือเขามีลูกตาตรงเนี้ย สีเหลือง แล้วก็ ข้างหลังนะทุกคน ลูกกระตาหมดเลย มา เดี๋ยวมันลอกแบบเบาที่สุดจะแบบฟีลแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ จะทำได้ไหม มันขี้เสร็จแล้ว ไม่รู้จะได้ยินขนาดไหนนะ แต่แบบฟรีนเฟอร์อยู่ แล้วก็เวลาเอาหน้ากากลงนะทุกคน ก็จะกลายเป็นตาน้องแบบนี้ แล้วก็มีปาก แต่ว่าพอเอาหน้ากากขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นน้องมอลลี่ เดี๋ยว ยังไม่ได้เอาข้างออก แล้วก็ นี่ทุกคนสวยมาก เอาดี แบบสวย ชอบให้มันใส่ไว้อะ ใส่ไว้แล้วแบบเห็นหน้าเนี่ยทุกคนมันเท่มากเลยอะ แล้วก็ลูกกระตาข้างหลังก็ขยับ ขยับได้นะ เพราะว่าเชือกความหมาแล้วมันก็ดุกดิกดุกดิกกันอยู่ อ่า ใช่ใช่ นิดเดียวไม่เยอะมาก โหสุดยอดเลยอะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เท้าขยับได้ บิดให้ยืน อะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่ปืน สุดยอดเลยอะทุกคนอะให้ดูใกล้ๆ อู้มา เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูกันครับ